อ่ะก็ทักทาย FC ทุกคนนะครับผมสำหรับเย็นวันที่ 28 เนาะ Star VIP กาชาดนะมาดูผลเมื่อคืน กับเมื่อเช้าก่อนนะครับ เมื่อคืนสตาร์ VIP นะครับ 84295 นะครับ ผมเลือก 445 มัน 295 มันก็มี 5 อยู่นะ <laughs> Star VIP ใช่ไหม อ่ะทีนี้ก็ไปดูกาชาด กาชาด19327เข้าเด่น9นะ19เจาะ93 94 95มา19นะครับ3273มาอยู่ร้อยแทนโอ้ หลุด 93 94 95 91ไว้นี่กาชาดอยู่นี่ครับนั้นประตูชัย กาชาดอยู่นี่นะครับ19ส่วนประตูชัย30501นะเข้า0นะครับเด่น0โอ้ยท่าน1ท่าน05นี่บนล่างเลย ชุดเน้น3003นี่ไง มานะครับ ผมเน้น30นะเมื่อวานนี้หลายรอบอยู่เหมือนกันนี้ก็03 <laughs> มันน่าจะมานะประตูชัยเน้นถูกตัวนะครับ03 30สันติภาพ96651หลุดนะครับประชาชน91 365 91มันเหมือนกับไอ้นั่นเลย กาชาดเลยปะ นะ ผมเจาะ92อ่ะ91กับ368อ่ะ เนี่ย83มีนะแต่ออก368นะครับเข้าเด่นทั้งคู่นะครับประชาชน โอเด่นเข้าทั้ง3รอบนี้4รอบนี้พลาดที่สันติภาพเอ็กตร้าปิดท้ายครับ เอ็กตร้าปิดท้าย20176เข้าเด่น2เข้า20ตรงๆนะครับ นี่ตรงเป๊ะเลยนะครับ20ผมเน้นอยู่แล้วครับ19 10 11 29 20 21อ่ะสรุปเข้านี่ เข้านี่ แล้วก็ ไปเข้าตัวเด่นประชาชนกาชาดแล้วก็สตาร์วีก็พลาดแค่สันติภาพไม่มาเด่นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะเข้า2กระดานตัวเจาะ <laughs> ตัวนี้น่าจะเข้าสักกระดานหนึ่งอีกกระดานหนึ่งมันจะครึ่งๆนะก็ไปดูกันต่อวันนี้นะครับ วันนี้ของคืนนี้ก่อนนะครับ Star VIP เนาะ Star VIP วันนี้ผมให้เด่นไว้ที่ 12 นะครับ ตัวเจาะนะ 13 14 15 23 24 25 ครับ 3 ตัว 924 นี่ชุดนี้เลยครับ 924 เน้น 2 ก็แล้วกัน 24 25 ครับ 24 25 14 23กาชาดนะครับ จะเด่นไปที่ 9 กับ 0 นะครับ ตัวเจาะนะ 95 96 97 05 06 07 3 ตัวนะครับ 795 เน้น 9 นะครับ 95 97 05 07 ประตูชัยผมให้เด่นไปที่ 34 นะครับ ตัวเจาะ 35 36 37 45 46 47 3 ตัวนะครับ 437 นะครับ เน้น 3 37 47 36 สันติภาพจะเด่นที่ 56 ตัวเจาะนะครับ 57 58 59 67 68 69 3 ตัวนะครับ 759 เหมือนกาชาดเลย 59 57 58 ประชาชนนะครับ จะเด่นไปที่ 78 นะครับ ตัวเจาะ 79 70 71 89 80 81 3 ตัว 970 เน้น 7 79 70 89 ผมขออธิบายใหม่หน่อยนะครับไม่รู้ว่าใหม่หมดไปตอนไหนนะ ถ้าเป็น ประตูชัยนะครับประตูชัยจะเด่นที่3กับ4นะครับ35 36 37 45 46 47แล้วก็437เน้นที่3 36 37 47นะครับ สันติภาพจะเด่นที่56 57 58 59นะครับเป็นตัวเด่นนะเจาะ57 58 59แล้วก็67 68 69 3ตัว759นะครับประชาชนเด่นที่78นะครับ เจาะ79 70 71 89 80 81 3ตัว970นะครับผม90 70ก็ เป็นชุด3ตัวนะส่วน Extra นะครับปิดท้ายที่ Extra ผมให้เด่นไปที่90นะครับ9ตัวเจาะเนาะ98 99 90 08 00 3ตัวนะครับ890เม็ดเดียว เน้น9ก็แล้วกัน98 90 08ครับตามนี้ครับสำหรับใครที่ ตามนะก็ขออภัยสำหรับเสียงที่หายช่วงไหน เสียงหายช่วงไหน นะตั้งแต่กาชาดหรือเปล่าลืมดูเมื่อกี้ถ้ากาชาดก็9กับ0นะครับเด่น9รอง0 95 97 05 07เป็นตัวเด่นนะครับผมก็ดูตามนี้ก็ได้นะครับ ขอให้โชคดีทุกคนครับ